นะครับทีมงานท่านใดครับที่รับบัตรแข็งที่เสียค่าจอดรถครับขอให้เปลี่ยนนะครับมาเปลี่ยนบัตรนะครับที่ประชาสัมพันธ์นะครับ เราจะทำการเรียกนะครับถึงคู่ที่สิบห้านะครับแล้วเราจะหยุดการใช้เสียงนะครับหลังจากนั้นนะครับกรรมการจะจับเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ให้ท่านทราบว่าจะรายงานตัวถึงคู่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ทุกสนามจะรายงานถึงคู่สิบนะครับขอ รบกวนเจ้าหน้าที่นะครับรบกวนท่านมีเก้าอี้ขอที่โต๊ะรายรายงานตัวนักกีฬาด้วยนะครับเราจะใช้สนามละสิบตัวนะครับ นักกีฬาที่ไม่มีคู่เตะนะครับไม่มีคู่เตะในก้างปลาแล้วโยกแล้วไม่มีนะครับ สนามบีคู่เจ็ดลงสนามครับอ่าโทษครับสนามบีคู่เจ็ดครับรายงานตัวครับ สนามบีบอยรายงานตัวคู่สิบห้าครับตอนนี้ไปหกแล้วนะครับสนามบีบอยนะครับอุปกรณ์นะครับใส่มาเลยนะครับถึงคู่สิบห้านะครับสนามบีบอยเร็วนิดนึงนะครับเร็วนิดนึงนะครับขอโค้ชกับผู้ปกครองเตรียมนักกีฬาไว้นะครับ เด็กชายนันทิพัฒน์อนุบาลพีพันธ์ครับคู่ที่เจ็ดสนามบีบอย คู่ที่แปดวงพัฒน์อนุบาลเลิศพินิจพลาทิพย์อนุบาลเลิศพินิจนะครับลงการแข่งขันคู่ที่แปดนะครับคู่ที่เก้า เก้าเป็นคู่ชิงแล้วนะครับ คู่ที่เก้าอนุกูลครับอนุบาลสุขใจครับ พิษณุพงศ์ครับอนุบาลเลิศพินิจครับผู้แชมป์ครับผู้แชมป์ครับลงพาเด็กลงเลยครับเจ็ดแปดเก้าสิบครับ คู่ที่เจ็ดสิทธิชัยครับแต้จิ๋วครับสิทธิชัยแต้จิ๋วมาสนามบีด็อกด้วยครับสิทธิชัย เด็กชายสิทธิชัยนะครับแต้จิ๋วนะครับ สนามคู่ที่เจ็ดนะครับลงมารายงานตัวด้วยครับสนามบีด็อกครับ คู่ที่แปดนะครับพุทธิกรครับโรงเรียนวิภารัตน์ครับวิภารัตน์ครับ วิภารัตน์คู่ที่แปดนะครับรายงานตัวด้วยครับคู่ที่แปดคู่ที่เก้าครับปิยังกูลยอดปฏิภาณยิมธนัทกิจครับธนัทกิจมาเชอร์อาร์ตครับรายงานตัวนะครับ ไปเลยนะไปพุทธ นักกีฬาในคู่สายไม่มีคู่เตะนะครับทางเต็นท์สีขาวนะครับ พี่อายก็รออยู่นะครับก็จะประสานเรื่องคู่นะครับที่เราโยกคู่สายเราไม่มีจริงๆนะครับที่ไม่มีคู่จริงๆครับเดี๋ยวทางฝ่ายเจ้าหน้าที่เราจะจัดการให้นะครับจะดูแลเรื่องนี้นะครับ
สามแดง สามแดงหนามอี
สนามบีบอยรายงานตัวคู่สิบห้าครับบีบอยครับบีบอยนะครับรบกวนช่วงเช้าช่วยฟังเสียงนิดนึงนะครับสนามบีบอยรายงานตัวคู่สิบห้านะครับรายงานตัวคู่สิบห้า อาจารย์เจมส์ครับ อาจารย์เจมส์ครับ
เฮ้ยปุณ ปุณถอยดิ